สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน วันนี้วันที่หนึ่งธันวานะคะระดาขอเลขรัฐบาลไทยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนแล้วเนาะค่ะ ทำพิธีตอนกลางคืนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอองค์ปู่ขอเปิดโชคเปิดลาภให้พ่อแม่พี่น้องสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้ ให้ได้สามตัวแตกคืองวดที่แล้วเด้อปู่เด้อ วันนี้ระดาก็ขอกลางคืนอีกเหมือนเคยเนาะค่ะเนาะ ขอรัฐบาลไทยเด้อปู่ขอสวยๆขอเลขคมๆระดาก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วลูกระดาก็จังมาอัดคลิปเนาะค่ะ ระดาก็จังมาถ่ายลงคลิปนะคะตอนทำพิธีระดาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อบางคนก็สิว่างมงายเนาะค่ะเนาะ ระดาเชื่อตามความเชื่อของระดาเนาะ เส้นเส้นก็สิแรงจักหน่อยเนาะพี่น้องเวลาปู่เขามานั่นบอกแนวใดระดาก็สิ เฮ็ดตามเพิ่นก็ได้ตลอดเนาะค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ไผเชื่อก็ปังไผบ่เชื่อก็บ่ปังเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ที่โชคลาภวาสนาของคนเนาะพี่น้อง ขอเลขคมๆนะปู่นะขอตัวเลขคมๆรัฐบาลไทยวันนี้ ระดาขอกลางคืนเด้อปู่เด็กๆนี่ เงียบๆบ่มักเสียงจุนจานวุ่นวายระดามักขอเงียบๆ สามห้า ระดาก็จัดไว้หลายแล้วเด้พี่น้องสามห้าสามเอ้ยสามสามสามแปด แปดหกแปดเก้าเนาะค่ะระดาจัดไว้หลายใบแล้วเนาะตั้งแต่ ขอต่องวดเนาะค่ะ ระดาก็ขอต่องวด ตั้ง ตั้งแต่หวยออกเมื่อแรกระดาก็ขออยู่กับปู่รักบานเนาะค่ะ ปู่รักบานที่กาฬสินธุ์เนาะระดาขอต่องวดไว้แล้ว ขอต่องวดรัฐบาลเนาะค่ะ ระดาก็สิบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้นำเด้อค่ะเด้อ ระดาขอต่องวดมื้อนั้นได้หกแปดแปดเนาะค่ะเนาะ หกแปดแปด ระดาก็ไปจัดไว้คักแล้วเนาะค่ะหกแปดแปดแล้วก็แปดแปด แปดสามสามแปดสามสามแปดแปด สามกับแปดนี่เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ในความเชื่อของระดาเนาะค่ะสามกับแปดตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกัน ปู่เพิ่นสิให้แบบนี้เนาะพี่น้อง เลขธูปต่องวดของระดา หกแปดแปดนะคะทุกคน หกแปดแปด แต่ถ้าวันนี้ ปู่ให้อะไรเนาะสามห้า หกแปดแปดมือนั้นระดาขอต่องวดปู่อยู่ปู่ลักบ้านอยู่กาฬสินธุ์ก่อนที่ระดาสิกลับมากรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ระดาก็ไม่จัด ลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วเนาะค่ะ สามแปดสามสามแปดแปด แปดหกแปดเก้า มือนี้ก็มาขอ องค์พ่อ พระพิฆเนศเป็นคนเป็นองค์เปิด ธูปเนาะค่ะ คือเก่าล่ะพี่น้ององค์พระพิฆเนศเปิดธูปให้ซะก่อนเนาะค่ะ ระดาก็จังมาขอกับองค์ปู่ศรีสุทโธ มาขอเบิกทรัพย์กับปู่เนาะค่ะ วันนี้เอาแตกสามตัวอีกเด้อปู่เด้อ เหมือนงวดที่แล้วเด้อปู่เด้อ งวดที่แล้วก็สามตัวปังๆเนาะค่ะ แต่รายวันนี่เข้าทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อรายวันเข้าทุกวันนะคะ สองตัวสามตัวสามตัวนี่บ่อยมาก แทบจะทุกวันเลยบางวันก็สองรายการเนาะพี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดผ่านเขามาเห็นบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามเด้อค่ะเด้อกดติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้พลาด ตัวเลขดีๆระดาก็สิบ่ขอบ่อยเนาะค่ะเนาะ ระดาจะขอ องค์พ่อเปิดให้ทุกวัน รายวันเนาะค่ะ ถ้าสายรายวันถ้าสายรายวัน ก็ ติดตามใดเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักไปเที่ยวรายวัน ฮานอยลาวเนาะค่ะเนาะ แต่รัฐบาลไทย ก็ขอทุกงวด แต่ระดาจะไม่ค่อยลงเนาะค่ะ ระดาจะไม่ค่อยลงรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็แตกปังๆอีกเด้อปู่เด้อ สามห้ามาแล้วพี่น้อง ตัวสุดท้ายเป็นอะไร โอ้ยเลขแปดพี่น้องเลขแปด ป้าด คืองามแต่ปู ระดาจัดไว้เยอะแล้วนี่นี่ สามแปดแปดสาม แปดหกแปดแปดแปดเก้า สามห้าแปดพี่น้องสามห้าแปด ท้ายนี้ระดาก็ขอฝากช่องรินรดา พาโชค ระดาพารวยหวยนาคีนะคะ ถ้าระดาบ่ได้ลงคลิปยาวระดาก็สิลงเป็นคลิปสั้นให้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เฮงๆปังๆรวยๆ ในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนาะค่ะ แตกสามตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสิได้มีเงิน มีทองให้พ่อแม่พี่น้องกลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ถืกหลายๆเด้อปู่เด้อสิได้มีเงินกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ระดาก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ สวัสดี